ในเรื่องของคุณภาพชีวิตกันต่อเนื่องค่ะในพื้นที่ของจังหวัดยะลาของเรานี่แหละชาวเบตงนะคะเขาดีใจเลยแหละเพราะว่าเป็นโครงการดีๆที่รัฐมอบให้กับเขานะคะในส่วนของการขับเคลื่อนเดินหน้าโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนค่ะไปดูในส่วนของบรรยากาศของโครงการนี้กันค่ะ
ค่ะ
ที่ศูนย์การเรียนรู้บ้านบูเกตดาราเซตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลานายเอกยังอภัยณ songkhla ในอำเภอเบตงร่วมกับภาคีเครือข่ายลงพื้นที่ค่ะตรวจเยี่ยมแล้วก็จัดประชุมกลไกขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพร้อมทั้งรับฟังการบรรยายสรุปข้อมูลพื้นที่แล้วก็สรุปในส่วนของข้อมูลที่เป็น ที พี แมป พร้อมรับฟังข้อเสนอแนะปัญหาในพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลยะรมและแนวทางการขับเคลื่อนหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านผ่านระบบ เอ็ม โอ ไอ War Room นะคะโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นประชาชนในพื้นที่และภาคีเครือข่ายเข้าร่วมค่ะในส่วนของนายอำเภอเบตงนะคะก็บอกด้วยค่ะว่าโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนดำเนินการขับเคลื่อนเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมพร้อมทั้งขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนกำหนดกลไกขับเคลื่อนโครงการระดับอำเภอตำบลแล้วก็หมู่บ้านซึ่งตรงนี้นะคะจะมีคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อที่จะทำงานร่วมกันนะคะให้หมู่บ้านยั่งยืนเกิดผลเป็นรูปธรรมด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ภายใต้เป้าหมายการสร้างความยั่งยืนให้ครอบคลุมในทุกมิติอันจะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนแท้จริงต่อไปค่ะ